ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับทางช่องกับของเซียนนาดีพารวยสุขุสุคนนะครับ ครับพี่น้อง FC นะครับที่เขามาแล้วนะครับกดติดตามไว้นะครับพี่น้อง FC เขามาใหม่นะครับกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเด้อจะเห็นคลิปใหม่ๆนะครับ ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีก็จะพาตามนะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายพร้อมนะครับของลาวพัฒนาอชมพู่นะครับ ครับผลงานของอชมพู่รอบที่แล้วนะครับ ก็ หลุดไปนะครับพี่น้อง FC หลุดนะครับพี่น้อง FC เอารอบนี้นะครับ เราก็มาเบิ่งผลงานใหม่นะครับของอชมพู่นะครับเนาะ ลาวพัฒนาอชมพู่นะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับกับชุด เน้นชุดเด่นนะครับของอชมพู่เด่นให้สองคู่เน้นๆนะครับ <coughs> ครับเบิ่งผลหวยลาวออกสะก่อนนะครับเนาะงวดประจำวันที่8ที่ผ่านมานะครับ เดือนมกราคมวันที่8เดือนมกราคม2567นะครับผลลาวพัฒนาออกนะครับ994475นะครับเลขล่างออก44นะครับพี่น้องที่ เอาตามต่อนะครับ งวดประจำวันที่นะครับเนาะ10นะครับ ครับวันพุธที่10มกราคมนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับ ครับอชมพู่นะครับพี่น้องที่ ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันพระพร้อมนะครับพี่น้อง FC เป็นหวยออกวันพระนะครับพี่น้อง FC วันพระเคยเดินดีตัวใดนะครับพี่น้อง FC ก็เบิ้งวิเคราะห์ข้อมูลเบิ้งนะครับ เพื่อพี่น้อง FC มีข้อมูลแนวทางนะครับ ครับวิ่งรูดนะครับ <coughs> ครับวิ่งรูดนะครับพี่น้อง FC 2กับ3นะครับ ครับวิ่งรูด2กับ3นะครับอาจารย์เด่นให้ทั้ง2คู่นะครับ2กับ3นะครับ ครับชุดเน้นนะครับ <coughs> ครับเน้นๆนะครับมี25นะครับพี่น้อง FC 25นะครับพี่น้อง FC 35นะครับ ครับส่วนสุดตัวร่องนะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายพร้อมนะครับพี่น้อง FC 24นะครับพี่น้อง FC 34นะครับ26นะครับพี่น้อง FC แล้วก็36นะครับ เอามีอยู่ทั้งหมดนะครับตัวเลขนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็มีอยู่6คู่นะครับพี่น้อง FC 6คู่นะครับ ครับเด่น2กับ3นะครับเลขวิ่งนะครับ เน้นๆนะครับพี่น้อง FC 25แล้วก็35นะครับพี่น้อง FC ส่วนสุดตัวกันตัวร่องก็อย่าประมาทนะครับพี่น้องที่24 34 26 36นะครับพี่น้องที่ ครับพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ครับ ครับทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับพี่น้องที่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องที่คลิปแต่ละคลิปแต่ละอาจารย์นะครับ เฮาก็มีข้อมูลของเฮานะครับหรือว่าพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็ ทุกสำนักทุกอาจารย์นะครับที่ลงไปนะครับแคปไว้แล้วก็ไปเทียบเคียงเบิ่ง ตั้งกระดานขึ้นแล้วเฮ็ดเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งทุกอาจารย์นะครับเอามาร่วมกันเบิ่งนะครับตัวใดเด่นเฮาก็มาคัดออกจังค่อยไปลงทุนนะครับพี่น้องที่จับคู่ แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับชุดจับคู่ของเพิ่นนะครับแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักนะครับพี่น้องที่ ตัวใดมาเด่นมาแรงก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับท่านอาจารย์อ.ชมพู่นะครับ ครับทางช่องนะครับก็นำเสนอให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ครับทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับตัวเลขเด็ดๆดังๆนะครับไม่ว่าจะอาจารย์ใดสำนักใดนะครับก็จะตามให้คือเก่านะครับ ครับ ครับแคปหน้าจอไว้อีกรอบนึงครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีกะขออวยพรให้พี่น้องเฮานะครับสุขุสุขคนครับโชคมันไปนำกันกับลาวพัฒนาหมูแรงเด้อพี่น้อง FC เด้อหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับพี่น้อง FC ครับสุดท้ายท้ายสุดกะบ่มีหยังนะครับกะ ขอให้พี่น้องเฮานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง FC เอาก็ให้โชคมันๆครับ เอาเบิ้งอีกรอบนึงนะครับ เพื่อพี่น้องเขามาใหม่ เพิ่นเห็นนะครับเนาะ พันนี่หดหอดพักอยู่พี่น้องพี่ครับว่าจะเดินทางตามคลิปต่อนะครับหดพักจักแป๊บหนึ่ง <coughs> เอามือแรงก็มีรุ่นนะครับ พี่น้องพี่ครับมีรุ่นกันสุขุสุขคนครับ <coughs> ขอให้น้อง พี่น้องเฮานะครับ มีเฮกันสุขุสุขคนนะครับ โชคมันไปน้ำกันนะครับลาวพัฒนามื้อแลง จะเดินทางไปสรุป หาตัวเลขเด็ดๆดังๆให้พี่น้องอีกต่อไปนะครับพี่น้องพี่ <coughs> เอาแคปหน้าจออีกครับ ครับท้ายคลิปนี้เสียนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ